จับรถรู้ไหมว่าเขาประชาสัมพันธ์นะให้ใส่แมส โอเคนี่ถ่ายรูปไว้ยังถ่ายแล้วครับ เขาประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ จะจับถูกจับกุมแล้วนะ แล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ประกาศจังหวัดจันทบุรีเนาะออกประกาศมาแล้ว ครับซึ่งจะมีแค่โทษปรับไม่ได้มีโทษจำคุก พอผมก็จะทำบันทึกจับกุมเนาะเพราะมันเป็นความผิดซึ่งหน้าเนาะ
เดี๋ยวคุณสอบไปข้างในครับ แล้วก็ ไม่ไปตาม ไหมทำความสะอาดที่นี่ได้ทำไหม ล้างตลาดล้างอะไรเนี่ยตามมาตรฐานของควบคุมโรคของสาธารณสุขเขาอาทิตย์ละ1 ครั้ง นะครับ มันมาตรฐานเดียวกันกับตลาดสดนั่นแหละครับ เพราะตลาดคือตลาด
ตำบลเนินสูงเนื่องจากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
แต่ปัญหาตอนนี้คือล้ง เนี่ย วิ่งอยู่แต่มันก็จะได้ผลไม่ล้งงั้นฝากนี้
คือตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้บอสหมายถึงว่าตามลงเนี่ยตามผู้ใหญ่บ้านเขาร้องเรียนผม
อำเภอท่าใหม่เองฝ่ายปกครองเองมีลงพื้นที่ตรวจตลาดยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้นะครับทางฝ่ายปกครองร่วมกับทางสถานีตำรวจภูธรนะครับสภ.ท่าใหม่นะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองของจังหวัดนะครับลงพื้นที่ในการตรวจนะครับในเรื่องของมาตรการให้บุคคลนะครับ ออกเมื่อออกจากเคหสถานนะครับให้สวมหน้ากากตลอดเวลาโดยเคร่งครัดครับ
ครับผมจากผลการตรวจสอบว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับจากการตรวจสอบวันนี้นะครับเราก็ได้พบผู้ที่กระทำความผิดนะครับไม่สวมหน้ากากออกนอกเคหสถานนะครับจำนวน2รายนะครับเราก็ได้ทำบันทึกจับกุมนะครับ แล้วก็เราก็จะส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
ครับในส่วนของอำเภอเองอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้างครับ
ครับในช่วงนี้นะครับการแพร่ระบาด ของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นะครับในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับเน้นตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดนะครับก็คือ DMHTT นะครับ ก็คือการ เว้นระยะห่างนะครับการล้างมือนะครับ แล้วก็การสวมหน้ากากนะครับ แล้วก็ไทยชนะนะครับ